สวัสดีครับ ช่วงบ่าย 2วันนี้นะครับ วันที่ 5 พฤษภาคม 2564 นะครับ ผมก็จะนำพัดลมน้ำใจทั้ง 3 ตัวนี้ เอามาทดสอบเปิดก่อน 1 ตัวระหว่างรอรถมารับ ร้อนมากนะ จะนำไป ให้ที่โรงพยาบาลสนามนะครับ ที่อาคารวิสมหมายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ ในช่วงภาวะที่มีโรคระบาด ในทุกจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษ นะครับหลายครอบครัวหลายคนพี่ๆน้องๆก็ร่วมปันน้ำใจกันไปยังโรงพยาบาลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะโรงพยาบาลศรีสะเกษโรงพยาบาลพยุ โรงพยาบาลราศีสไลยหรือโรงพยาบาลกันทรลักษ์นะครับ ที่เป็นที่ตั้งของหอผู้ป่วยโควิดต่างๆนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีการจัดเตรียม โรงพยาบาลสนามขึ้นที่อาคารวีสมัยซึ่งเป็นอาคารกีฬานะครับ ที่ไว้แข่งบาสแข่งวอลเลย์บอล นะครับใกล้ๆกับวิไลพละศรีสะเกษนี่แหละ วางนอนตรงเบาะหลังก็ได้ ต้องวางลงกับพื้นอันหนึ่งอู้พื้นร้อนพื้นร้อน สบายใจ พาไป โอ้ย บริจาคพัดลม น้องสบายใจพาไป บริจาคพัดลมนะครับ แวบมาจากร้านเนื้อย่าง พอดีกระบะสบายดีเอาไปซ่อมอยู่นะครับ เลยต้องใช้บริการรถของคุณสบายใจหน่อย นี่พัดลมน้ำใจ
เอาไปกี่ตัว
3 ตัวของร้านสีเกตจักรยาน จังหวัดศรีสะเกษก็จะมีจุด เรียกว่าหอพักของผู้ป่วยโควิดนะครับ มีทั้งหมด คือที่โรงพยาบาลศรีสะเกษนะครับ แล้วก็มี hospital ที่ โรงแรมใน มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ รวมถึงที่โรงพยาบาลราศีสไลนะครับที่อำเภอราศีสไลโรงพยาบาลกันทรลักษ์อำเภอกันทรลักษ์นะครับโรงพยาบาลพยุอำเภอพยุนะครับ แล้วก็จุดที่เรากำลังเดินทางกันในขณะนี้ก็คือที่เขาจัดเตรียมพร้อมไว้สำหรับเป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ ตั้งอยู่ที่อาคารวีสมหมาย นะครับในสถาบัน พละศึกษานะครับที่เรานิยมเรียกว่าวิไลพละนั่นแหละนะครับบนถนนทองมาก นะครับเดี๋ยวผ่านสี่แยกข้างหน้านี่ไปก็จะถึงแล้วนะครับซ้ายมือของจอภาพก็เป็นเกาะกลางน้ำ นะครับและถนนออกกำลังกาย พร้อมไบค์เลนนะครับรอบอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำคำที่ผมเคยมาถ่ายคลิปให้ดูบ่อยๆ โน่นหอสูง ก็ชมวิวไป แดดร้อนมากฮะ เช้านี้ขายหมูกระทะได้กี่ชุดละ
หลายชุดละ
<laughs> ร้านโอเนื้อย่างเกาหลีนะครับ
เฮ้ยนอน
น้องสบายใจ ใครอยากอยู่บ้านก็สั่งเนื้อย่างของน้องสบายใจไปกินที่บ้านได้นะ อ้าวผ่านสี่แยกแล้ว สี่แยกอสนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนทองมาก นะครับ
ไอตอนเล่นวอลเลย์บอลน่ะใช่ไหม
อาคารวิสมัยเหรอ
อืม
ใช่ ขวามือก็เป็น มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งประเทศไทยนะเรานิยมเรียกว่าวิทยาลัยพละที่ตั้งของสนาม ฟุตบอลศรีนครลำดวนนะครับศรีสะเกษ FC นี่แหละนะครับซ้ายมือก็เป็นโรงเรียนกีฬา ที่เห็นขวามืออาคารสีขาวนั่นแหละครับ คือ ตึกอาคารวิสมัยที่ตั้งเป็น โรงพยาบาลสนามนี่ครับตึกนี้แหละครับ เดี๋ยวเราจะไปกลับรถมา ใช่แล้ว เฮ้ยเราต้องเข้าประตูไหนเนี่ยเขาให้เข้าประตูเดียวมั้ง ที่จริงเรากลับรถตรงนั้นเข้าได้เลยนะ นี่รถปภ.มารอแล้ว นัดพี่ป้องกันภัยจังหวัดไว้นะครับ ประตูเปิดให้เข้าประตูเดียวประตูเนี้ยประตูที่กำลังเลี้ยวเข้าเนี่ยนะครับ
ต้องจอดไหนอ่ะ
จอดต่อเข้าเลย
ฮะ
ได้อันนั้นของไฟฟ้าเดี๋ยวให้พี่ค่ะ ไหนเรียกมาแล้วใช่ไหม ขึ้นมา